ใกล้จะถึงแล้วท่านผู้ชม เห็นลางๆโน่นน่ะอยู่ไม่ไกล วัดดอยสะเก็ด เห็นลางๆอยู่ไม่ไกลเห็นไหมเห็นพระพุทธรูป ตั้งตระหง่าอยู่ข้างบน แล้วก็ มีพระเจดีย์ ก็พอเห็นลางๆอยู่ นี่ น่าจะ เหลือประมาณสักกิโลกว่า ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วท่านผู้ชม ไปอีกหน่อย เร่งฝีเท้า วันนี้วันอาทิตย์ ถนน ไม่ค่อยจะมีรถมากเท่าไหร่ ก็พอปั่นจักรยานได้อยู่ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาน่าจะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เป็นวันหยุด ถนนดีครับ ถนนสายบ่อสร้างดอยสะเก็ด ถนนดีถนนดี ปั่นจักรยานสนุก ใกล้จะถึงแล้วท่านผู้ชม ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทาง ของเราแล้ว เห็นลางลางนี่ เห็นลางลางไกลๆวัดดอยสะเก็ด จุดหมายปลายทางของเรา ท่านผู้ชม ไปอีกนิดหน่อยพอถึงแล้ว ทุกคนไปอีกนิดหน่อย ครับตอนนี้ นี่มีป้ายบอกว่า อ่า อะไรนะเนี่ย อ่า วัด พระธาตุดอยสะเก็ด วัดพระธาตุดอยสะเก็ดอีกหนึ่งกิโลฮ่า ไป ไปกัน let's go ไปกัน ทุกๆคนตอนนี้ผม มาถึง นี่ อำเภอดอยสะเก็ด ครับมาถึงละหน้าอำเภอดอยสะเก็ดก็จะมีร้านค้าร้านขาย ก็จำหน่ายอาหาร ตอนเช้ากันถ้าหิวเราก็ มาซื้อกินได้ เออ ระยะทางก็เจอหลายๆท่านนักปั่นจักรยานก็โบกไม้โบกมือกันให้หน่อย <laughs> ไปท่านผู้ชม เราจะไป ที่สี่แยก ดอยสะเก็ดแล้วก็จะเลี้ยวเข้าไปที่ตลาด เอาตามผมมา let's go ครับ ครับไปที่ตลาดแล้วก็เลี้ยวขวา ตอนนี้ รถเยอะหน่อยนะท่านผู้ชม ผม ต้อง ระมัดระวังมากขึ้นแล้วล่ะ <laughs> โอเค ไปรีบไป รีบไปรีบไป เร่งฝีเท้าหน่อยไปติดไฟแดงแล้วก็เลี้ยวขวา เลี้ยวไปทางขวา นี่ มีรถตามหลังมา มีรถใหญ่ช่วยด้วยนะเราขอเข้าเส้นในแล้วล่ะ เราต้องเลี้ยวขวา ติดไฟแดงท่านผู้ชมติดไฟแดง อ่า ติดไฟแดงท่านผู้ชมไป ไปกัน ไปกันรีบไปหน่อยติดไฟแดง โอเค ไปปั่นขึ้นไป ออกกำลังหน่อย ท่านผู้ชมตอนนี้ขึ้นเนินแล้วครับ ขึ้นเนินแล้ว มาที่ตลาดดอยสะเก็ด ตอนนี้ปั่นขึ้นเนินครับท่านผู้ชมผมไม่น่าจะปั่นขึ้นไปได้ผมต้องขอจอดซ้ายก่อน จอดซ้ายจอดซ้าย จอดซ้าย ไม่ไหวแล้ว โอเค ผมจะต้อง จูง จูงจูงขึ้นไป โอเค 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 Let's go let's go โอเค โอเค let's go ขึ้นเนินสูงนะท่านผู้ชม วัดพระธาตุดอยสะเก็ดเดี๋ยวนะ โอเค ให้รถไปก่อน ให้รถ ให้รถยนต์ไปก่อน เรา เหนื่อย เหนื่อยพอสมควร ตอนนี้ เหนื่อยพอสมควร โอ้โหหอบเลย มันสูงนะ มันสูง มันสูงเดี๋ยวเอาขึ้นไปข้างบน ไปกันต่อ Let's go ไปกันต่อไปกันต่อ ผมจะขึ้นไปข้างบน ทุกทุกคน ผมจะขึ้นไปข้างบน แต่ไม่ได้ปั่นขึ้นนะ เข็นขึ้นนะ ขึ้นสูงทีเดียว ถ้าผู้ชมดูสิทางมันขึ้นสูง ดู ดูเสียงหายใจของผม มัน มันเหนื่อย ท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างบนท่านผู้ชม ดูข้างหลังผมสิ มีรถมาข้างหลัง โอ้โห ขึ้นเนินสูง ท่านผู้ชม ผมปั่นไม่ไหว ผมปั่นไม่ไหว ผมจะต้อง เข็นขึ้น เข็นขึ้น โอเค ไปด้วยกัน ใจสู้เสียอย่าง นักสู้วัวกระทิง นักสู้วัว นักสู้ วัวกระทิง โอเคเข็นขึ้นก็ได้ ไปกันต่อเข็นขึ้นท่านผู้ชม ทุกทุกคน เข็นขึ้นดีกว่าดีกว่า ไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์ ฉันจะเข็นขึ้น ทางขึ้นเนินสูงทีเดียว สูงมากมาก ท่านผู้ชม ทดสอบกำลังขา โอ้โห ท่านผู้ชม สูงมากเลย ตามกันมา ท่านผู้ชม ดูสิ ดูสิมันสูงแค่ไหน สายรองเท้าหลุดท่านผู้ชม ตอนนี้เดินมาสายรองเท้าหลุด เราต้องมัดรองเท้าให้ ดีก่อนถึงจะขึ้น สายรองเท้าสายรองเท้าผมหลุดท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวก่อนสำรวจสายรองเท้ามัดก่อนมัดก่อน มัดสายรองเท้าให้ดี โอ้ไปไหนแล้ว มีหน้าว่าทำไมลอง ทำไม เวลาเดินขึ้นทำไมมันรองเท้ามันล้มหลวม เออเหมือนจะหลุด มัน สายรองเท้ามันหลุดออกจากกัน อ่ะมัดสายรองเท้าก่อนวันนี้ผมว่า น่าจะมีงานอะไรอะไรสักอย่าง ทำบุญอะไรหรือเปล่า เห็น เขาถือต้นดอกต้น เงินต้นทองขึ้นไป ที่วัดน่ะ โอเค เดี๋ยวก็รู้ น่าจะมี การทำบุญ มีการทำบุญหรือเปล่า เออดีแล้วครับท่านผู้ชม ทุกๆคน ดีแล้วไปกันต่อ โอ้ย ไปกันต่อทุกๆคน let's go ท่านผู้ชม ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ขึ้นไปอีกหน่อย ขึ้นไปอีกหน่อย ตรง ตรงนี้มันเป็นเนินสูง ขึ้นยากหน่อย เนินสูง ขึ้นยากหน่อย โอ้ เขามีต้นเงินต้นทอง อ่ะวันนี้เขามีงานอะไรที่
งานกฐินพระราชทานนะครับ
กฐินพระราชทานโอเคโอ้วันนี้เจองานกฐินพระราชทาน เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมแป๊บเดียว
เลยครับขึ้นไปเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
อ่า อ่า ไปกันต่อทุกๆคน ไปกันต่อ เราไปชมข้างบนกัน วันนี้ ที่วัดดอยสะเก็ด เขามีงาน กฐิน พระราชทาน กฐินพระราชทาน เอ้ โอ้มีมีแม่ค้ามาขายก็มาขายหวย ขายอะไรต่างๆของอิบะทะตุ้มหูก็มี
ได้บนอะไร
ครับ ครับผม เหนื่อยเหนื่อยนะ เหนื่อยจริงๆ เออ ผมมาถึงแล้วท่านผู้ชมนี่ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดมาถึงแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ สวยทีเดียวมีบันไดขึ้น มีบันไดขึ้น อ้าวสวยทีเดียว ท่านผู้ชมดูสิ ท่านผู้ชมนี่ครับ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด อ่า ข้างหลังผม ครับข้างหลังผมสวยงามทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมด้วยกัน ครับ นี่ท่านผู้ชม เรามา เรามาใกล้ๆนี่ โอ้ร้านค้า ร้านค้าร้านขายมากมาย โอ้ยท่านผู้ชมนี่ ร้านค้าร้านขายมากมาย ครับ ดูสิทางซ้ายทางขวา ทางซ้ายทางขวา เดี๋ยวเอาภาพสวยๆให้ ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่ สวยมากทีเดียวโอเคท่านผู้ชมเนี่ย วัดดอยสะเก็ดสวย อ่า ครับ สวยทีเดียวท่านผู้ชม นี่เรามาถึงแล้วเรามาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับวัดดอยสะเก็ดท่านผู้ชมผมมาจาก กับจักรยานคันนี้ครับ ผมมา ผมมากับจักรยานคันนี้จักรยานคู่ใจของผม ขึ้นมาถึงแล้ววัดดอยสะเก็ดนี่ เห็นข้างหลังผมไหมครับ ข้างหลังผมโอ้สวยงามสวยงามทีเดียวครับ ใครบอกว่าผมไม่สามารถขึ้นมาได้ผมขึ้นมาได้แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้ว วันนี้ขึ้นมา เขามีเขาจัดงาน กฐินพระราชทาน ผมขึ้นมาแล้วครับผมขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ ถ่ายภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมกันมากับจักรยานคันนี้ คันนี้เป็นจักรยานของผมเอง ครับ ความสามารถ มีความสามารถล้นเหลือ อันนี้ก็ อีกมุมหนึ่ง นี่ถ่าย ตรงกลางนี่อีกมุมหนึ่ง สวยงาม โอ้ แล้วด้านขวาจะมีพระนอนอยู่นะครับมีพระนอนอยู่นะครับ ทุกคนจะขึ้นมาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวก็ ครับ ผมสอบถาม คุณพี่ทหารเขาบอกว่าถ่ายได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ ครับถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับ โอ้สวยงามทีเดียว อ๋อ ครับ วันนี้เขามีงานกฐินพระราชทานครับ ครับ จัดได้สวยงามทีเดียว ผมสอบถามคุณพี่ทหารเขาบอกไม่ติดลิขสิทธิ์ถ่ายได้สบายสบาย เอาใจว่าก็ ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นเป็นบุญตาวาสนา ที่เรามาเจอกันท่านผู้ชมก็ได้ มาเจอกับผมก็ได้ชมภาพสวยๆพี่ทหารก็รูปหล่อ พี่ทหารรูปหล่อนะครับ ครับ โอ้รูปหล่อทีเดียว ผม พี่พี่พี่ทหารผมอยู่ช่อง YouTube นะครับ อ่า ครับ โอ้โหรูปหล่อทีเดียวพี่ทหารหลายๆท่าน ครับ <laughs> คุณคุณพี่เขาไม่อยากให้สัมภาษณ์ถ่ายอย่างเดียวโอเคครับ Thank you very much ขอบคุณครับคุณพี่ครับตอนนี้ผมลงมาข้างล่างแล้วครับท่านผู้ชม ครับ ผมจะพาท่านผู้ชม ไปลุยต่อไปเที่ยวหนองบัวกัน หนองบัวเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุดอยสะเก็ด ผมลงมาข้างล่างแล้ว โดยการ จูงจักรยานลง <laughs> ไม่กล้าขับ เพราะว่า ถนนหนทาง เต็มไปด้วย ตะไคร่น้ำ จะมีบัวอยู่เต็มหนองหรือเปล่า มิอาจจะทราบได้ มิอาจจะทราบได้ โอเค let's go เราไปด้านซ้ายดีกว่า โอ้ ปั่นขึ้นไปปั่นขึ้นไปท่านผู้ชมปั่นขึ้นไปท่านผู้ชม ปั่นขึ้นไปปั่นขึ้นไป อ่า โอ้ จริงๆด้วยท่านผู้ชม ครับ อ่า ครับ นี่แหละครับหนองบัว อำเภอดอยสะเก็ด มาถึงแล้วท่านผู้ชมด้าน ผมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน อ่า ครับหนองบัว ครับ คุณพี่เขาก็มาตกปลากันเอาความสนุกสนาน ครับท่านผู้ชมถอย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 มีรถมาแล้ว ถอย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  อ่า นี่ครับท่านผู้ชมข้างหลังผมนี่คือหนองบัว อำเภอดอยสะเก็ด จะอยู่หลังวัดพระธาตุดอยสะเก็ด อ่าหนองบัวครับ มาทั้งที มาวัดพระธาตุดอยสะเก็ดทั้งทีก็ มาเยี่ยมหนองบัวกัน ผมว่าตอนเย็นๆนะ เรามานั่ง พักผ่อนหย่อนอารมณ์กัน น่าจะดี เออท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานรอบ รอบหนองบัวนี่ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไป let's go ผมปั่นจักรยาน พาท่านผู้ชม ไปรอบๆหนองบัวกัน เออ ท่านผู้ชมจะได้ชม หนองบัว กันแบบ เต็มตา <laughs> หนองบัว อำเภอดอยสะเก็ดเราก็ปั่นลัดเลาะไปตามถนน ถนนก็ดีนะ ถนน เรียบดี ไม่ขรุขระเลย สุดยอด สุดยอดท่านผู้ชม อืม เอา ปลา เดี๋ยว มันก็มีคนมาตกปลาอยู่นะ เออ คงจะ หาความสุขว่างั้นเถอะ ท่านผู้ชมด้านหลังผมนี่คือ ป้าย อ่าหนองบัวพระเจ้าหลวงอ่านะ ครับ โอเคไปกันต่อ let's go หนองบัวพระเจ้าหลวง ตำบล <laughs> หมู่ที่หมู่อะไร อ่านไม่ อ่านไม่ทันตำบลดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ด ข้างล่างนะที่ ริมหนอง ก็จะมี มีพญานาค พญานาค ปกป้องรักษาหนองบัวแห่งนี้ เออ ครับสวยงามทีเดียว โอเค ผมพาท่านผู้ชม ปั่นรอบหนองบัวแล้วกันแล้ว ตอนนี้ผมจะ ออกจากหนองบัวแล้วท่านผู้ชม ผมจะออกจากหนองบัวแล้ว พอดูกันหอมปากหอมคอ เออ ถามท่านผู้ชมเอ้ยผมผมถามถามร้านค้าเขาแล้วไปทะลุถนนใหญ่กัน Let's go เอา ไปไหนไปกัน ไปไหนไปกันไปไหนไปกันล่ะ โรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง โรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง โอ้ เขาบอกทะลุถนนใหญ่หนึ่งกิโล โอเค ไป let's go ทางก็ขึ้นนิดหน่อย แต่ก็พอเหนื่อยอยู่ พอ ออกแรงเหนื่อยอยู่ ทางขึ้นนิดหน่อย ลัดเลาะไปตามหุบเขา ไม่ใช่หุบเขาสิ มันก็เป็นเนินเขา โรงเรียนบ้านแม่ดอกแดง เราจะไปทะลุโรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคม ด้านซ้ายมือเป็น โรงเรียนดอยสะเก็ด วิทยาคม อย่าหายใจแบบนี้สิอย่าเหนื่อยสิ อาปากทำไม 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 ขึ้นเนิน เดี๋ยวก็ลงแล้ว ทุกๆคนขึ้นเนินครับ ทุกๆคน มันขึ้นเนิน ปั่นช้าหน่อย โอเค ขึ้นเนินแล้วจะลงเนินแล้ว ผ่าน วิทยาลัยการปกครอง ผ่านวิทยาลัยการปกครอง ลงเนินแล้วท่านผู้ชม ลงเนินแล้ว ลงไวไม่ได้ท่านผู้ชม ลงไวไม่ได้ ค่อยๆลง ครับ
ครับ แล้วได้มาครับนี่
อ่าตะกี้ผมไปไปวัดพระธาตุดอยสะเก็ดมา อ่าเพิ่นมีกฐินพระราชทาน ครับมาเรื่อยๆครับ ครับ ครับผม ผมครับผม ผมถามคุณพี่เขาแล้วคุณพี่เขาบอกว่า เลี้ยวขวาไปออกทะลุถนนใหญ่โอเคขอบคุณครับคุณพี่ไปไปกันครับ let's go ไปกันไปกัน ถึงจะถึงถนนใหญ่แล้วท่านผู้ชม จะถึงถนนใหญ่แล้วครับ ไปกันไปกัน เอาเร่งฝีเท้าหน่อยขึ้นเนินสูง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 ขึ้นได้ไหมไม่ได้เว้ย โอ้ยไม่ได้ หยุดอยู่แค่นี้ ต้องจุงแล้วล่ะ ต้องจุงต้องจุง อ่า ต้องจุงแล้วล่ะท่านผู้ชม อ่า ผมถึงถนนใหญ่แล้ว ทุกคนเห็นไหมข้างหลัง ข้างหลังไปเชียงราย ครับ ด้านหน้าผมนี่จะไปเข้าในตัวเมืองเชียงใหม่ ปั่นไปปั่นมาก็ถึงแล้ว ถนนทะลุสายเชียงรายเชียงใหม่ อ้าว โอเค นี่ครับ ท่านผู้ชมด้านหน้าผมนี่เป็นถนนไปเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ เข้าตัวเมืองเชียงใหม่ครับ อ่าปั่นไปปั่นมาผมก็มาทะลุนี่จนได้ โอเค เราจะไปด้วยกัน